สวัสดีค่ะปนัดนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะนั้นมาสั่งซื้อสินค้าให้ลูกค้าค่ะ ก็จะมีหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่ลูกค้าสั่งมาผ่านระบบออนไลน์ ที่เราทำการตลาดแบบ digital marketing นะคะ หนึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นสินค้าตัว Flow นะคะ ตัว Flow เนี่ยเป็นสินค้าบำรุงเกี่ยวกับสมองและระบบประสาทนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ลูกๆเรียนหนังสือนะคะแล้วไม่มีสมาธิหรือว่าเรียนไม่เก่งเนี่ยก็สั่งซื้อไปให้ลูกๆทานนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้สมาธิดีขึ้นนะคะ เรียนรู้เรื่องนะคะ แล้วก็จำได้มากขึ้น ส่วนก็มีอีกส่วนหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีลูกๆนะคะ เป็นเด็กพิเศษหรือว่ามีอาการในส่วนของออทิสติก ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เช่นกันนะคะ ก็คือตัวนี้สามารถใช้คู่กับยารักษาของแพทย์ได้เลย ซึ่งจะสามารถช่วยให้พัฒนาการของเด็กดีขึ้น ถ้าสนใจสินค้าโฟหรือว่าสินค้าตัวอื่นๆของบริษัทนะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่าง ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้ของแท้แน่นอนค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากมั่นใจได้ใบเสร็จจากบริษัทด้วย สมัครเป็นสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าในราคาตัวแทนจำหน่าย สนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารผลิตภัณฑ์และด้านอื่นๆ ขอบคุณค่ะ